ทำไมการทำบุญถวายโลงศพจึงถือว่าเป็นการสร้างกุศล ช่วยเหลือผู้ล่วงลับ การบริจาคโลงศพเปรียบเสมือนให้สิ่งที่จำเป็นแก่ผู้ที่จากไปแล้ว ทำให้พวกเขาได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ สะเดาะเคราะห์ หลายคนเชื่อว่าการถวายโลงศพจะช่วยสะเดาะเคราะห์ป้องกันภัยอันตราย และนำพาความโชคดีให้ ต่ออายุไข มีความเชื่อว่าการทำบุญถวายโลงศพช่วยต่ออายุไขให้แก่ผู้ที่ทำบุญ เสริมดวง การทำบุญชนิดนี้เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ทำให้ชีวิตราบรื่น สร้างความอิ่มใจ การได้ทำบุญช่วยเหลือผู้อื่น ย่อมสร้างความอิ่มใจและสุขใจให้แก่ผู้ทำบุญ การทำบุญถวายโลงศพ นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ยังเป็นการสร้างกุศลให้กับตนอีกด้วย ซึ่งกุศลเหล่านี้จะส่งผลดีต่อชีวิตในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ โชคลาภ รวมไปถึงความสงบสุขภายในใจ ในครั้งนี้ ทางบารมีอักขระล้านนา ขอให้ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกัน ยันดันดวงปี 2568 นี้ ทางบารมีอักขระล้านนาได้ทำบุญสมุดเบาใจ จำนวน 500 เล่ม และถวายโลงศพถึง 19 องค์ครู ส่งถึงทุกๆอักขระที่ท่านได้บูชา สาธุ